ดังนี้หนึ่งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ความสูญเสียทางเศรษฐกิจกับเกษตรกรเจ้าของสัตว์เลี้ยงวัคซีนป้องกันโรคเฮโมลิกเซฟติซิเมียองการปกครางส่วนตำบลบ้านขาวผู้นำชุมชนวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกลับเรียนเชิญวงเราทังหลักดัครับก็จากการที่มีการระบาดแต่จริงระบาดเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ผมเองก็ฟังรายงาน ที่ท่านดูสัจจวัตรอนแล้วก็อบทางท่านมีการรบกดแต่ยังไม่รู้เลไเนื่องจากการตายก็ยังพวกเราก็ไม่ประมาทนะครับทบการดังนั้น,น,นเราต้องช่วยกันดูในช่วงนี้เนี่ยสิ่งสองยางก,การาระบกันหนักขึ้นนะครับลักษณะเมื่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกระบาดไม่เยอะในปัจจุบครับโควิดเนี่ยมาณที่เมื่อวันที่สิบใหม่นะผมลืมละไม่ไ,ไม่ไละยี่สิบห้า้ับการในเรื่องสมําคัญนะครับ ที่พวกเราใส่แมสเซนได้มีคุณค่าและมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขออวยพรให้การรณรงค์ฉีดวัคซีนต้องการโรคเพื่นทั้งประชาชนทัานบระษัทรามิรานีได้มอบเสียงปรบมือเลยครับเพื่อสาธารณสุขนะครับแานรับมอบก่อนนะครับพร้อมทั้งเวชภัณฑ์นะครับเวชภัณฑ์วัคซีน สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ประแสนะครับต้านแนเพอครับศิลินโรคระบาดสัว์ของจังหวัดรุรีรัมย์นะครับซึ่งจะตนนี้ก็ตอรับซึ่งท่นท่สาน่าตานา

ใช้บริการวัค <t> ซ <ired> ีนปากท้าเปื่อยกับวัคซีนป้องกันโรคพอบมีโมโลยิสหรือเฮโมโลยิกันี้เป็นปารท้าเปื่อยครับเตรียมความพร้อมนะครับอาสาประจำรถครบหรือยังครับสามสองหนึ่งเพิ่มพิธีกิ่งอมครับขอเรให้ท่านตัดลิบบิ้นครับครับอ่าแสดงความยวนลยนะครับอ่านั่งเข้ามา นะครับต้งวนสาหารณสุขและเจ้าหน้าที่ออกให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคประบาดสัตว์ในที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นสนใจการเริ่มที่ครอบโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคประบาดสัตว์ของจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้นะครับนะครับให้มาให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคประบาดสัตว์ในวันนี้ได้นะครับครับ